สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Psionics หรือ Psionics ครับ ว่าโดยศาสตร์การใช้เครื่องมือทางกายภาพมาเกี่ยวกับความสามารถทางจิต
ค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีนี่ก็หลากหลายเลย มีทั้งรายการอุปกรณ์แปลกๆนะครับ กล่อง Radionics บ้าง หมวกขยายพลังงาน หรือแม้แต่ปืนเร Psionics ก็มี แล้วก็มีประวัติหลักการหรือกระทั่งคู่มือสร้างด้วยซ้ำ
อือหือ ครบเลย
ครับ ภารกิจของเราใน Deep Dive นี้ก็คือมาลองแกะกล่องคลี่คลายเรื่องนี้กันหน่อย มันทั้งน่าสนใจแล้วก็อาจจะฟังดูแปลกๆ นิดนึงนะครับ
ค่ะ เริ่มจากตรงไหนดีคะ
เริ่มจากต้นกำเนิดเลยครับ น่าสนใจมากคือ Radionics กับดร. อัลเบิร์ต เอบรามส์ประมาณปี 1910 โน่นเลย ตอนแรกเนี่ยเขาแค่เคาะท้องคนไข้วินิจฉัยโรคตามปกติ
อ๋อค่ะ
แต่ดันไปเจอเรื่องแปลก คือเสียงเคาะมันเปลี่ยนไป เวลาคนไข้หันหน้าไปทางนู้นทางนี้
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่การทดลองที่ซับซ้อนขึ้นนะคะ มีผู้ช่วยเข้ามาเกี่ยว มีแผ่นโลหะ มีสายไฟ แต่ก็เจอปัญหาเดิม
ปัญหาอะไรครับ
คือบางทีโรคคนละโรคกันแท้ๆ แต่พอเคาะท้องผู้ช่วย เสียงมันดันไปเหมือนกันที่ตำแหน่งเดียวกันซะงั้น
อ๋อ ครับครับ เข้าใจละ แล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ ดรเอบรามส์ก็เลยลองเอาสิ่งที่เรียกว่ากล่องความต้านทานนะคะ แบบมีปุ่มหมุน 3 อัน มาต่อคั่นกลางสายไฟ
อือฮึ
พอลองหมุนปรับค่าความต้านทานดู ปรากฏว่าเสียงเคาะมันเปลี่ยนไปตามค่าที่ตั้ง
โห อย่างกับเจอทางออก
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของเครื่องมือ Radionics ยุคแรก
สุดยอดเลยครับ งั้นจะนิยาม Psionics ให้ชัดๆล่ะครับ ตามแหล่งข้อมูลเขาว่ายังไง
ๆ ค่ะ ตามแหล่งข้อมูลนะคะ Psionics ก็คือศิลปะหรือศาสตร์อย่างหนึ่ง ว่าด้วยการควบคุมความสามารถทางจิต โดยต้องอาศัยเครื่องมือทางกายภาพช่วย
อือฮึ
ซึ่งเครื่องมือเนี่ยก็มีตั้งแต่แบบโอ้โห ซับซ้อนเลย มีปุ่มมีไฟ ไปจนถึงแบบง่ายสุดๆ แค่ลายเส้นบนกระดาษก็มีค่ะ
โห ต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่แก่นที่แหล่งข้อมูลพวกนี้ย้ำเหมือนกันคือ เขาอ้างว่าพวกมันทั้งหมดใช้งานได้ผลนะคะ
ใช้งานได้ผลเลยโอเคครับ น่าสนใจ แล้ว Radionics กับ Psionics นี่คือ
Radionics ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งค่ะ เป็นสาขาย่อยๆ ภายใต้ร่มใหญ่ของ Psionics อีกที
อ๋อ โอเคครับ งั้นเรามาลองแกะหลักการพื้นฐานที่แหล่งข้อมูลว่าไว้กันหน่อย มันมีแนวคิดหลักๆยังไงบ้างครับ เห็นมีพูดถึง 3 ข้อ
ใช่ค่ะ ในหน้า 3 ของแหล่งข้อมูลหนึ่งเขาสรุปไว้ประมาณว่า 1. ถ้าอะไรมันมีอยู่จริง มันก็ต้องรับรู้ได้
ครับ
2. ถ้ารับรู้ได้ก็ต้องศึกษาได้
อืม
และ 3. ถ้าศึกษาได้ก็ต้องควบคุมได้
ฟังดูเป็นเหตุเป็นผลนะครับ เหมือนเป็น กระบวนการรับข้อมูลแล้วก็เอามาจัดการเพื่อสร้างผลลัพธ์อะไรบางอย่าง
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลอธิบายวิธีหลักๆ ไว้ 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือการรวบรวมข้อมูล อันนี้มักจะใช้การ dowsing
dowsing ที่ใช้ลูกตุ้มแกว่งๆเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะใช้ลูกตุ้ม หรือบางทีก็ใช้ปลายนิ้วลูบๆ บนแผ่นสัมผัสที่เรียกว่า stick pad ของเครื่องมือนะคะ เพื่อหาคำตอบ
อ๋อ ครับครับ แล้วส่วนที่2ล่ะครับ
ส่วนที่ 2 คือการควบคุมข้อมูล อันนี้มี 2 แนวทางหลักๆ แนวทางแรกคือการใช้ตัวเลขหรือที่เรียกว่าการหา rate
Rate ตัวเลขยังไงครับ
คือเขาจะหมุนปุ่มบนเครื่องมือค่ะ พร้อมกับตั้งสมาธิถามถึงสภาวะที่สนใจ เช่น โรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรก็ได้ แล้วเครื่องมือหรือการ dowsing เนี่ยจะให้ค่าออกมาเป็นชุดตัวเลข อย่างสมมตินะคะ 1.4 5 2.3 สำหรับภาวะ 11
โอ้โห กำหนดเป็นเลขเลย
ใช่ค่ะ แล้วถ้าอยากจะแก้ไขภาวะนั้น ก็คำนวณสิ่งที่เรียกว่า rate สมดุล balancing rate ตามทฤษฎีคือเอา rate เดิมไปลบออกจาก 10 ก็จะได้ 8.6 5 7.7 แล้วก็ตั้งค่าเนี้ยทิ้งไว้บนเครื่อง
แล้วไงต่อครับ
ก็วางพยานหรือ witness นะคะ อาจจะเป็นรูปถ่าย เส้นผมอะไรก็ได้ที่แทนตัวเป้าหมาย วางไว้ด้วยกัน เชื่อว่าจะช่วยปรับหรือขจัดสภาวะนั้นออกจากสนามพลังงานของเป้าหมายนะคะ ใช้กับพวกความคิดไม่ดีหรืออิทธิพลทางจิตอื่น ๆ ก็ได้นะคะ ตามที่เขาอ้าง
น่าทึ่งนะครับ แนวคิดเรื่องเปลี่ยนสภาวะให้เป็นตัวเลขนี่ แล้วอีกแนวทางล่ะครับที่ว่าควบคุมข้อมูล
อีกแนวทางคืออิทธิพลโดยตรงค่ะ อันนี้จะเริ่มจากการหา rate ติดต่อ contact rate ก่อน
เรียกติดต่อ
ค่ะ แหล่งข้อมูลเปรียบเหมือนแบบว่าการเปิดสายตรงทางพลังงานไปยังเป้าหมายเลย
เหมือนโทรศัพท์พลังจิต
ทำนองนั้นค่ะ พอได้ rate ติดต่อแล้ว ก็อาจจะใช้เครื่องมืออื่นช่วย เช่น หมวกขยายพลังงานเพื่อล็อกเป้าหมายไว้ จากนั้นผู้ใช้ก็จะสร้างภาพผลลัพธ์ที่ต้องการในใจ หรือส่งความคิดข้อความอะไรก็ว่าไปให้เป้าหมายรับรู้
ไอเดียเรื่องเรทติดต่อนี่ฟังดูไซไฟมาก ๆ เลยนะครับ งั้นขอกลับมาที่ตัวเครื่องมือหน่อย ไอ้กล่อง Radionics ที่ดูเป็นมาตรฐานเนี่ยครับ มันทำงานยังไงตามที่คู่มือเขาว่าไว้
ค่ะ ตัวกล่องพื้นฐานนะคะ มักจะเป็นกล่องที่ไม่ใช่โลหะ ข้างในก็จะมีส่วนที่เป็นโลหะ อาจจะเป็นกระป๋อง ใช้สำหรับวางพยานที่เรียกว่า witness plate
อือฮึ
แล้วก็มีแผ่นพลาสติกเรียบๆที่ข้างใต้มีขดลวด อันนี้เป็นแผ่นสัมผัสหรือ stick pad ไว้ใช้ dowsing หา rate
ครับ
แล้วก็มีตัวสำคัญคือ potentiometer หรือตัวต้านทานปรับค่าได้ สัก 3 ตัวพร้อมปุ่มหมุน ไว้ตั้งค่า rate ต่างๆ ที่หามาได้ มีแจ็คเสียบสาย มีสายไฟเชื่อมวงจร แล้วก็ที่น่าสนใจคือมี crystal quartz 2ชิ้น เชื่อมอยู่ระหว่าง potentiometer ด้วยค่ะ
มีคริสตัลด้วย ทำหน้าที่อะไรครับเนี่ย
ตามข้อมูลนะคะ เขาว่า potentiometer ใช้หา rate ตั้ง rate ส่วนคริสตัลเนี่ย เชื่อว่าช่วยปรับหรือขยายพลังงานละเอียดอ่อนนะคะ แล้วกล่องนี้ก็อาจจะต่อกับอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ได้อีก อย่างที่ว่าไปคือหมวก
เข้าใจแล้วครับ แต่ละส่วนก็มีความเชื่อเรื่องหน้าที่ของมันไป แต่ถ้าเป็นแบบง่ายสุดๆเลยล่ะครับ ที่ว่ามีรูปแบบขยายพลังงานบนกระดาษ อันนี้ต่างกันลิบลับเลย
ใช่ค่ะ ต่างกันมาก อันนั้นเป็นแค่ลายเส้นรูปทรงเรขาคณิต พิมพ์ลงบนกระดาษธรรมดาเลย แหล่งข้อมูลบอกว่าแค่วางพยานของเป้าหมายไว้ตรงกลางรูป แล้วผู้ใช้ก็เพ่งสมาธิ ส่งความคิดหรือเจตนาไปที่รูปนั้น
แค่นั้นเหรอครับ
ค่ะ เขาว่าพลังความคิดนั้นจะถูกขยายแล้วก็ส่งไปยังเป้าหมายได้เลย
โห จากกล่องซับซ้อนมาเป็นกระดาษแผ่นเดียว แต่หลักการดูคล้ายๆกันคือใช้ของบางอย่างเป็นสื่อกลาง
ใช่ค่ะ น่าสนใจตรงนี้แหละค่ะ ความซับซ้อนต่างกัน แต่หลักการที่อ้างยังคงเป็นการใช้สิ่งของทางกายภาพ เป็นจุดรวมหรือช่องทางส่งผ่านเจตนา
สรุปแล้วนะครับ เราเดินทางจากเรื่องการเคาะท้องแบบ บังเอิญเอิญมาสู่กล่องที่ดูซับซ้อนมีวงจรมีคริสตัลแล้วก็ไปถึงแค่ลายเส้นบนกระดาษ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยว่ากันว่าสามารถมีปฏิกิริยาต่อความสามารถทางจิต หรือพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น ที่แหล่งข้อมูลอื่นอาจจะเรียกว่าพลังงานออร์แกน หรือคลื่นสเกลาอะไรทำนองนั้น
ค่ะ สิ่งที่โดดเด่นจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ สมมุติฐานพื้นฐานเลยนะคะ ที่ว่าพลังงานหรือความสามารถทางจิตเหล่านี้มีอยู่จริง และสามารถได้รับอิทธิพลอย่างเป็นระบบผ่านเครื่องมือทางกายภาพ
อืม คือเชื่อมสิ่งที่มองไม่เห็นกับสิ่งที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ เป็นการเชื่อมโยงสิ่งที่ดูเป็นนามธรรม อย่างจิตหรือเจตนา เข้ากับสิ่งที่เป็นรูปธรรม คือเครื่องมือตัวแรก รูปแบบ แล้วขอบเขตการใช้งานที่เขาอ้างถึงในแหล่งข้อมูลต่างๆ นี้ก็กว้างมากนะคะ ตั้งแต่เรื่องสุขภาพ การส่งผลทางจิตระยะไกล ไปจนถึงเรื่องการสร้างพลังงาน หรือแม้แต่ช่วยเรื่องการนอนหลับก็มีค่ะ
โอ้โห ครอบคลุมจริง ๆ ครับ เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาคิดตามเยอะเลย มีประเด็นสุดท้ายที่อยากฝากให้ผู้ฟังได้ลองเก็บไปคิดต่อยอดจากเรื่องที่เราคุยกันไหมครับ
หรือใช้พลังเจตจำนง มันก็อดเกิดคำถามไม่ได้นะคะว่า ถ้าหากสมมุตินะคะ ว่าถ้าหากหลักการเหล่านี้มันสามารถพิสูจน์ยืนยันได้จริง ๆ ในทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมา
ครับ
มันจะส่งผลกระทบต่อความเข้าใจพื้นฐานที่เรามีต่อเรื่องจิตสำนึก ต่อธรรมชาติของข้อมูล หรือแม้กระทั่งต่อคำว่าเทคโนโลยีเอง ไปอย่างไรบ้าง ก็น่าเก็บไปคิดต่อค่ะ